แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราจะมาพูดถึง seiun sky ว่าทำไมมันเป็นม้าที่เก่งมาก เป็น meta แล้วก็คนแนะนำเปิดเยอะกันจังเลย ผมจะมาอธิบายว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เอาหลักๆเลยก็คือ seiun sky เป็นม้าวิ่งหนีระยะไกลที่เก่งมากๆตัวหนึ่งในเกม ก็คือถ้าเข้ามาก็คือเก่งที่สุดในเกมแล้วครับสำหรับม้าวิ่งหนีแล้วก็วิ่งไกลนะ ด้วยการที่นางมี ulti Ranking Time Skimming อันนี้นะครับ ก็คือ หากอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ จะทำการเพิ่มความเร่ง 0.4 เป็นเวลา 4 วินาที ซึ่งมันโคตรจะแรงเลยครับ <laughs> คือแรงแบบแรงที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คือเราจะมาเทียบกับม้าตัวอื่นนะ ถ้าเทียบกับ Silent Suzuka เนี่ย ความเร่งจะอยู่ที่ 0.35 แต่ว่าอันเนี้ยมันเร่ง 5 วินาที ประมาณนั้น ก็คือมันจะมาเท่ากับตัวนี้แล้วครับ ตัวที่เป็น meta อยู่ตอนนี้ก็คือมารุนเซนสกี้มารุนเซนสกี้นี่ก็เร่ง 0.4 เหมือนกัน ก็ประมาณนั้น ก็ คือมันเป็น skill แบบที่แรงมากๆในเกมนี้นะครับ 0.4%น่ะ ที่สำคัญเลยมันเอาไปสืบทอดให้ได้ครับ และ skill มันติดง่ายมาก เพียงแค่คุณนำอยู่ที่ 1 ตอนโค้งสุดท้ายติดเลยครับ แผนม้าวิ่งนำส่วนใหญ่ก่อนมาถึงตอนกำลังมาถึงโค้งแรกอ่ะ มันจะนำอยู่แล้วประมาณนั้น ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้โดนวิ่ง front แซงมาก่อนแบบ stamina หมดอะไรเงี้ยน่ะสายวิ่งหนีตอนโค้งสุดท้ายมักจะอยู่ที่1ประมาณนี้ และสาเหตุที่มันเก่งล่ะ มันเก่งจากไหน skill ครับ skill ทุกอันของ seiun sky เน้นไปที่การวิ่งหนีล้วนๆ <laughs> ก็คือแบบ seiun sky เนี่ยคือวิ่งหนีแบบหนีแบบฉีกฉีกไปเลยอ่ะก็คือไม่มีใครตามทันนะถ้า skill มันติดเยอะๆนะ เรามาพูดทีละ skill กันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ skill แดงทำไมแปลกๆทำไมม้าวิ่งถึงมี skill แดงล่ะเป็นม้า debuff หรือเปล่าไม่ใช่ครับ skill แดงอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยถ้าคุณอัพมา เพราะ skill แดงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะอยู่ในม้าอย่าง Night Nature หรือว่า Agnes t a r i c o n ที่มันจะวิ่ง front ไม่ก็เอ้ยที่มันจะวิ่ง pace ไม่ก็วิ่ง late นะครับ ซึ่ง skill เนี่ยระยะมันจะค่อนข้างกว้างก็จริง แต่บางทีอ่ะมันไม่ถึงม้า front เว้ยถ้าม้า front มันวิ่งไปไกลๆเนี่ยโอ้โห skill มันไม่ถึงเลยครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเซอุนสามารถใช้ skill นี้ได้ครับ skill มันคืออะไร แล้ว skill มันคืออะไรล่ะ ก็ง่ายๆครับในช่วงสุดท้ายในการแข่งขัน ม้าที่ใช้แผนวิ่งนำทั้งหมดจะโดนลดความเร็วลงครับ ก็คือ ใครแม่งวิ่งนำกับกูเนี่ยพวกมึงลดนะอะไรงั้นนะ โดนด่าไปหนึ่งทีครับวิ่งตามเลยสมมติแบบไซเลนซูซูกะกับมารุเซนสกี้วิ่งตามมาอยู่อะไรเงี้ยเออ เซอุนแบบกด skill นี้ติดปุ๊บ สองตัวนี้โดนลด speed ทันทีประมาณนั้น อันนี้คือ skill แรกที่ทำให้มันแบบโอ้โหมันโกงนะ ก็คือนอกจากตัวเองวิ่งเร็วแล้วเนี่ยมันจะไปลด speed คนอื่นได้อีก ต่อมาก็คือ skill Keep and Lead นะครับ จะติดที่สนามไกลนะครับ ใช้ได้แค่สนามไกลเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเรานำอยู่ เราจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นมา มันจะเร่งขึ้นมา ก็คือประมาณว่าช่วยในการรักษาตำแหน่งให้ตัวเองยังนำอยู่ประมาณนั้น ต่อมา skill highlight เลยครับ skill นี้ Fast Pace ก็คือในกลางสนามเนี่ยถ้าคุณยังอยู่ในกลุ่มนำนะ มันจะทำให้ seiun sky เนี่ยพุ่งขึ้นมาประมาณนั้น skill นี้จะช่วยทำให้ seiun sky นะเพิ่มความเร็วขึ้นมาตอนอยู่กลางสนาม ก็คือแบบช่วยให้แบบเอาที่หนึ่งมาให้ได้ ตอนนี้ก็คือ มันจะไป combo กับ skill ulti นะครับที่มันจะติดเฉพาะตอนที่นางอยู่ที่หนึ่งแล้วก็อยู่โค้งสุดท้ายเท่านั้น ประมาณนั้นก็คือถ้ากลางสนามเนี่ยเราไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเรามาถึงโค้งสุดท้าย เราดองโดนนำอยู่ก็คือเรียบร้อยครับ skill ulti ก็จะไม่ติดทันที skill นี้ก็จะมาช่วยทำให้แบบเรามีโอกาสติด ulti ได้ง่ายขึ้น ถ้ามันติดนะ skill ตอนอัพขึ้นเวล2จะเป็น skill แบบสีเขียวนะ จะได้ความรู้มา 40 เลย ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแผนวิ่งนำแค่นั้นแหละ ต่อมาครับผม skill ของเลเวล3จะเป็น skill ขั้นกว่าของ skill Keep and Lead skill นี้นะ จะเป็น skill ขั้นกว่าก็คือเหมือนกันเลยครับกลางสนามถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในกลุ่มนำเนี่ยจะช่วยเพิ่มความเร็วมากขึ้น ก็คือ skill เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเร่งอยู่ที่ 0.3 ถ้าเป็น skill ขั้นแรกเนี่ยมันจะเพิ่มอยู่ 0.15 แต่พอเราอัพขึ้นมาเป็นขั้น2เนี่ยมันจะเพิ่มมาเป็น 0.35 ทันที ก็คือแบบแรงมากอะคุณอยู่กลางสนามนี่คือคุณเร่งแบบแซงได้ที่ 1 แน่นอนครับก่อนเข้าโค้งสุดท้าย มาถึง skill ของเลเวล4นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานทักษะ 3 อย่างขึ้นไปเนี่ยในการแข่งขัน skill นี้จะติดทันทีครับ แล้วก็จะช่วยเพิ่มความเร็วให้กับ seiun sky เดี๋ยวเราดูว่าเพิ่มเท่าไหร่เพิ่ม 0.15%นะ ก็คือ skill ประจำตัวของ seiun sky เนี่ยควรอัพทุก skill ครับ ก็คือแบบเซอุนนะควรอัพถึงเวล5เลย บางตัวละครอาจจะไม่ต้องอัพก็ได้นะ เพราะว่าบาง skill มันก็ใช้ skill อื่นแทนได้ แต่ skill ของเซอุนอ่ะมันดีมากๆครับ มันเป็น skill แบบโอ้โหเฉพาะของสายวิ่งวิ่งหนีเลยอ่ะคือแบบต้องอัพอ่ะ ต่อมา skill เวล5ก็คือคล้ายๆกับ skill 2 skill ก่อนหน้านี้ครับของเซอุนครับ ก็คืออยู่กลางสนามจะเพิ่มความเร็วขึ้นมา แต่ว่า skill นี้มันเป็นแผนของแผนม้าหนีนะ ประมาณนั้นก็คือเล่นม้าหนีนะ skill นี้ติดแน่นอน ทั้ง skill ทั้งหมดของ seiun sky สามารถสืบทอดให้ม้าตัวอื่นได้ เพราะฉะนั้นทุก skill ของ seiun sky ม้าวิ่งนำตัวอื่นๆ ได้ใช้เหมือนกัน ไม่ใช่ม้าวิ่งนำสิม้าวิ่งหนีต้องม้าวิ่งหนีม้าวิ่งหนีตัวอื่นได้ใช้เหมือนกันทุกตัว ก็คือแบบ skill ทุกอันของเซอุนมันดีหมดเลยคุณ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เซอุนมันเป็น meta ไงมันวิ่งเองก็ได้ มันเอาไปสืบทอดให้คนอื่นก็ได้โอ้โหม้าอะไรจะโหดขนาดนี้ ไม่พอมี debuff คนอื่นด้วยนะอ่ะเราพูดถึงข้อดีไปหมดแล้ว อันนี้ก็เรามาพูดถึงข้อเสียแล้วกันสำหรับที่แบบว่าโอ้ม้ามันจะเก่งเกินไปไหมพี่ มันไม่มีใครสู้มันได้เหรอมันมีข้อเสียเหมือนกันครับ seiun sky seiun sky เป็นม้าวิ่งหนีที่มี skill เพิ่มความเร็วเยอะแยะมากมายครับ แต่ถ้าคุณลองสังเกตดูไม่มี skill re stamina เลยครับเซอุนไม่มี skill re stamina เป็นของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะกลบจุดอ่อนของเซอุนตรงนี้ได้ด้วยการที่คุณมีการ์ดที่เพิ่ม skill re stamina ก็หลักๆก็คือไมสโตนั่นแหละครับ ถ้าคุณมีไมสโตก็ใช้ไมสโตแล้วก็อาจจะบวกอีกสัก skill หนึ่ง skill รี stamina สัก1หรือ2 skill เพราะว่าเซอุนอ่ะมันวิ่งหนีมันใช้ stamina เยอะมาก เพราะฉะนั้น skill รี stamina สำคัญกับ seiun sky มากๆ แล้วก็ถ้าฟังจากโหมดนี้แล้วคุณก็จะเข้าใจแล้วว่าทำไม seiun sky ถึงเป็น meta นะครับ เหตุผลหลักๆเลยก็คือเป็นม้าวิ่งสนามไกลครับ ก็คือวิ่งสนามไกล 3,000 เมตรไวๆชิวๆ เพราะว่า Champion Meeting ของเดือนหน้าเนี่ยมาสนาม 3,200 เมตรเนาะ แต่ไอคลิปที่แล้วผมพูดผิดไปพูดเป็น 3,000 เมตรเฉยเลย ไป 3,200 เมตรนะครับ seiun sky อ่ะจะวิ่งสนามวิ่งไกลเก่งมากๆ สนาม medium ก็เล่นได้นะ นี่สนาม medium ก็เล่นได้ คือสนาม medium ก็เล่นได้ สนามไกลก็เล่นได้ เป็นม้าที่แบบเก่งมาก คือส่วนใหญ่ในงานแข่งมันก็จะไปสองสนามนี้อยู่แล้วไง ประมาณนั้น แล้วก็ skill ติดง่าย แล้วก็ skill โคตรแรง อันนี้คือสำคัญมากๆเลย ไปสืบทอดให้คนอื่นก็ง่ายเหมือนกัน skill มันติดง่ายมากครับเพียงแค่คุณได้ที่หนึ่งครับ นี่คุณอยู่ที่หนึ่งในโค้งสุดท้าย ซึ่งก่อนที่คุณจะได้ที่หนึ่งในโค้งสุดท้ายเนี่ย มันมี skill เร่งกลางสนามครับ เก่งๆ ตั้ง2-3 skill คือกลางสนามคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าเซอุนมันจะไม่ที่หนึ่งอะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาไปแข่ง Champion Meeting แล้วเซอุนคนอื่นมันเร็วกว่านะประมาณนั้นอะ seiun sky เหมาะกับใครล่ะ seiun sky จะเหมาะกับคนที่อยากเล่นสายม้าวิ่งหนีครับ แล้วก็วิ่งวิ่งนำนี่ไม่ได้นะ แต่วิ่งหนีอย่างเดียวเลย ใครมีไซเลนซูซูกะใครมี มารุเซนสกี้หรือว่าชอบเล่นสายม้านำเนี่ยเซอุนจะเหมาะมากๆเลย มันก็เหมือนนาริตะนะครับ นาริตะจะเก่งกับสายวิ่ง late กับวิ่ง end แต่นาริตะไบอาวิ่งเองอ่ะไม่เก่งเท่า seiun sky แต่นาริตะไบอาสืบทอดเก่งกว่าอะไรงั้น แต่เซอุนอ่ะมันทั้งวิ่งเก่ง มันทั้งสืบเก่ง skill มันก็ดี ม้าวิ่งหนีคือใช้ได้กันทุกตัวประมาณนั้น และที่สำคัญเลยตอนเซอุนเข้าอ่ะตู้การ์ดมันจะเป็นตู้การ์ด support ไซเลนซูซูกะกับการ์ด support ทามาโมคอสเว้ย ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณอ่ะ จะจัดเต็มเซอุนนะ คุณไปสุ่มไซเลนซูซูกะตรงนั้นได้ถ้าคุณยังไม่มีนะแบบอาจจะเอามาสักขัด0ขัด1อะไรเงี้ยเอามาเอา skill ของการ์ดไซเลนซูซูกะเพราะการ์ดไซเลนซูซูกะมันให้ skill ของแผนสายวิ่งหนีเยอะมาก ก็จะเหมาะกับ seiun sky ที่ใช้แผนวิ่งหนี แล้วถามมาความน่าเปิดเซอุนน่าเปิดไหมน่าเปิดครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย meta อยากจะใช้แข่งชนะ CM อะไรเงี้ยเซอุนเหมาะมาก แล้วก็ได้ใช้ยาวๆด้วยเป็น meta ไปอีกนานเลยกว่าคิตะซันแบ็กจะเข้านู่นแล้วคิตะซันแบ็กโอคุริแคปมานู่นแล้วกว่าเซอุนจะเริ่ม drop ลง แต่ถามว่าม้าตัวอื่นยังเก่งสู้ได้ไหมก็เก่งสู้ได้ครับ คือเกมเนี้ยผม disclaimer ไว้ก่อนเลยว่าม้าทุกตัวเก่งได้อยู่ที่คนปั้น seiun sky จะต่อมันจะเทพแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณปั้นมาไม่ดีเนี่ย มันก็แพ้ได้เหมือนกันบางทีแบบอาจจะแพ้ไดวาสกาลิตแพ้โอกุริแคปเลยก็ได้ มันไม่ใช่ว่าม้าเทพมันจะเทพซะทีเดียวนะครับ มันยังมีแพ้ชนะกันได้ ก็ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบเซอุนจริงๆนะแล้วแบบโอ้โห มันจะไม่เปิดแล้วมันจะแพ้คนอื่นไหม ไม่ต้องห่วงครับถ้าคุณไม่อยากได้คุณข้ามเลยครับ เพราะว่าเกมเนี้ยผมบอกเลยว่าม้าที่คุณชอบมากกว่าม้า meta ผมอยากให้คุณเปิดม้าที่ชอบมากกว่าม้าที่แบบคนอื่นเขาบอกว่าเออต้องกดต้องกดต้องมีต้องมีใน ID นะ มันไม่จำเป็นต้องมีครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องครับ แต่ถ้าสมมติว่าตัวอวยของคุณเนี่ย มันต้องใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็น seiun sky ขึ้นมาเนี่ย ก็ ก็อาจจะต้องชั่งใจกันซะหน่อยนะ เพราะว่าถ้าคุณอยากให้ม้าคุณเก่งขึ้นอ่ะ ตัวสืบทอดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ต้องเก่งเหมือนกันนะ คุณถึงจะปั้นม้าตัวอวยของคุณให้ได้สุดเท่าที่จะทำได้อ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร ยืมเอาก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่เปิดจริงๆอ่ะ ยืมใช้ของเพื่อนเอามาสืบทอดเอาก็ได้ นี่คือแบบถ้าอยากได้สืบทอดก็ไปยืมเพื่อนเอาประมาณนั้น ความน่าเปิดสำหรับคนที่เล่นสายวิ่งอื่นล่ะ ก็สมมุติว่าคุณชอบเล่นสายวิ่งเอ็นวิ่งเหตุก็ไม่จำเป็นนะ เพราะว่า seiun sky ไม่สามารถเอาไปสืบทอดให้สายอื่นได้เลยครับ นอกจากแผนวิ่งหนี คือมันเก่งสุดๆในวิ่งหนีครับ แต่ถ้าคุณอยากเอาไปสืบทอดให้สายวิ่งนำวิ่งแทรกวิ่งตาม เพจเลดเอ็นนะครับ ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนั้น ไม่ใช่ไม่ค่อยดีอะไม่ได้เลยมากกว่า ก็คือเรื่องความ universal มันแพ้ นาริตะไบอาอยู่ พอสมควรเพราะนาริตะมันได้2สายไงมันได้สายเลดกับสายเอ็นสายเพจอาจจะได้นิดนึงแหละนาริตะไบอาง่ายๆเลยก็คือถ้าคุณชอบเล่นม้าวิ่งหนีเนี่ยก็กดเซอุนครับเซอุนคือเก่งสุดละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบเซอุนแล้วก็ไม่ได้ชอบเล่นแผนวิ่งหนีด้วยก็ไม่เป็นไรครับข้ามได้ไปกดตัวที่คุณชอบดีกว่าประมาณนั้น แต่ว่าที่เซอุนมันเป็น meta ได้เนี่ยเพราะว่ามันเก่งในงานแข่ง Champion Meeting ครับรอบของเดือนหน้านะ แล้วก็เก่งไปอีกยาวเลยครับ <laughs> เก่งใน Champion Meeting อ่ะ Champion Meeting คือหลังจากเนี้ยหลังจากเซอุนเข้าอ่ะคุณก็จะเห็น Champion Meeting นี่ก็มีแต่เซอุนอ่ะ <laughs> คือถ้าคนมีเซอุนก็ใช้เซอุนกันหมดอะไรเงี้ยแล้วคุณแบบพอมาเล่นม้าตัวอื่นแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยกูสู้เซอุนไม่ได้ว่ะเซอุนมันโหดเกินไปวะประมาณนั้นอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมเจอมาในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะตอนที่เซอุนมันเข้าอ่ะ แล้วคือผมเล่นโอคุริไงแล้วกูสู้เซอุนไม่ได้ <laughs> วิ่งตามเซอุนไม่ทันเว้ยมันเร็วเกินอ่ะมันเร่งไปตั้งแต่กลางสนามแล้วพอแบบมันเข้าโค้งสุดท้ายมันก็แบบเร่งตัวเองขึ้นไปอีกมันเร่งเร่งเร่งแล้วก็เร่งอ่ะจนโอกุริแคปของผมคือมันตามไม่ทันแล้วอ่ะประมาณนั้น คือถึงจะเร่งขึ้นมาได้ก็จริงแต่ตามไม่ทันแล้วอ่ะสำหรับเซอุนเก่งๆมันก็จะประมาณนี้เลย ก็คือ ไม่ต้องหันหลังกลับมามองด้วยซ้ำว่าแบบฝั่งนู้นไอ้ม้าตัวอื่นในสนามมันจะวิ่งกันอยู่ตรงไหนเข้าใช้ไปแล้วประมาณนั้น เป็นม้าสายสำหรับคนที่ไม่ชอบลุ้นนะครับ คนชอบวิ่งเอ็นนี่คือ อาจจะไม่ปลื้มเท่าไหร่วิ่งเอ็นนี่ได้ความตื่นเต้นไงว่ามันมาจากด้านหลังอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะในเซอุนมันคือมันนำม้วนเดียวจบประมาณนั้น อันนี้คือทั้งหมดว่าทำไม seiun sky ถึงเป็นม้าที่เก่งที่เทพขนาดนี้นะ ก็ง่ายๆนะครับเป็นม้าสายเฉพาะทางที่ แบบสุดจัดจริงๆ คือถ้ามีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ พอไปสู้ใน CM ก็อาจจะลำบากหน่อยถ้าคุณไม่ได้อะไรกับ CM มากก็ไม่เป็นไร ก็คือมาแล้วแต่คนจะเปิดแล้วแหละแต่ผมมาพูดเฉยๆว่าเซอุนเนี่ยมันเก่งยังไง เห็นว่าหลายๆคนก็ สงสัยกันว่าเนี่ยในกลุ่มให้กดเซอุนเซอุนเซอุนมันเป็นยังไงว่ามันต้องมีด้วยเหรอ ก็อย่างนี้แหละครับแล้วหลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการกดกาชานะ ไม่ว่าคุณจะกดตู้เซอุนหรือกดตู้ม้าตัวไหนก็ตามนะ ขอให้โชคดีออกในโลเดียวนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้เจอกัน